ผมว่าพี่น่าจะเอาไปทำคลิปนะครับ ชื่อช่องนี้ อ่าฮะ นมสดที่ว่ากาวแล้ว อันนี้กาวกว่า อืม อ่าฮะ ชื่อช่องอะไร อ่าฮะ อ่า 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 ชื่อช่องกะละแมนะครับ <laughs> จะเป็นยังไง อ่าฮะ กะละแมงั้นหรือ โอเค ได้จัดไป ชื่อคลิปว่า บาสเกตบอล อืม ออกเสียงภาษาญี่ปุ่นว่ายังไง
バスケ。
บาสเกต บาสเกต
バスケ。
บาสเกต อ่า อ่า โอเค โอ้ เพลงคุริโอ เอ้ย <laughs> เออ เอา อ่า อ่า รอบสอง <laughs> อืม ยังไงวะเนี่ย <laughs> แล้วแมวแม่งปั่นจักรยาน ตะกี้ขี่รถ อืม <laughs> แม่งยังมั่วนะครับ <laughs> อืม มันขี่ไปกับฟุตบาท เออ เอา เอา แล้วไงต่อ <laughs> แม่งโคตรมั่ว เออ แล้วไง อืม <laughs> เอาลูกบาสใส่ เออ อืม <laughs> เหี้ยอะไรมันเนี่ย น้องเอาอะไรมาให้พี่ดูนะ โอ้ my god อืม ชื่อคลิปว่า เครื่องซักผ้า
洗濯機くん。
เซนตะคุคิคุง เครื่องซักผ้านั่นเอง อ่าฮะ <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ โอ้ my god เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อใครอยากเข้าไปเสพผลงานของเขา อืม อันนี้ชื่อคลิปว่าผมแปลก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อาหาร ภาษาญี่ปุ่นอาหารว่าไง ไดอิโตะ
ダイエット。
เออ ไดอิโตะ ไดเอท ฮะ ไดเอทโต แปลว่าอาหารได้ไง อ่า อ่า ไม่เป็นไร ไดเอทโต อืมอืม <laughs> เออเอาเอาเอา <laughs> แล้วไงทีนี้ อ้วนนะครับลงพุงลงพุง อืม แล้วไง อ้วนลงพุง เพราะว่ากินเยอะอ่ะแล้วยังไงต่อ เข้ายิมนะครับ อืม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  <laughs> แม่งมั่วยิ่งหาย อ่า <laughs> ถั่วอะไรวะเนี่ย อืม น้องเอาอะไรมาให้พี่ดู อ่าฮะ อ่าตามธรรมเนียมนะครับผมต้องค้นชื่อคลิปก่อน ปีศาจแกนสอง อะไรคือปีศาจแกนสอง
輝けデーモンコア君。こんにちは、僕デーモンコア君って言うんだ。その前にデーモンコア君ってなーに？
デーモンコア君はちょっとやんちゃな男の子。普段はドライバーを加えて口がくっつかないようにしてるんだけど、これがうっかりくっつい
เอาตรงนะอยากดูอยู่นะครับแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องก็เลยแปลให้ท่านผู้ชมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผ่าน แป๊บ ตามธรรมเนียม ชื่อคลิปคาเฟ่
カフェ。
คาเฟ่อือฮึ ทอดไข่ข้าวผัดเหรอ อือ อือฮะ เอา เออ เพื่อ อะไรวะเนี่ยอ่าฮะอ่า ตัวไปดวงจันทร์แล้วกลับมา เออแล้วไง ฮะ <laughs> เออเอา <laughs> อร่อยมากใช่ไหม <laughs> มันอร่อยมากใช่ไหมถึงพุ่งขึ้นไปบนฟ้าหรือยังไง ผมว่ามีมนี่หรือช่องกะละแมเนี่ยต้องถอดสมองออกก่อนนะครับแล้วคอยมานั่งดูแบบผม <laughs> อืมอันนี้อะไรมีคำว่า YouTube ด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึงแปลก่อนตามสเต็ป เริ่ม เริ่มเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ユーチューバー始めます。
ยูทูบเบอร์ฮาชิเมมัสอือฮึ อืม อืมยังไงต่อ อ่าฮะ อืม เจอปลาหมึก แล้วไงต่อทีนี้ ถึงกลับคืน อืม <laughs> เออ อะไรอืม เยี่ยมใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าในน้ำนะครับ อืมไอ้ข้างบนแม่งก็ไม่จับเชือกไว้อีก <laughs> โอ้ฝัน เออ เอาเข้าไปฉี่ใส่ที่นอนอีก อืม โอเคนะครับก็ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับใครอยากตามไปเสพไปได้นะครับฮามาก อือฮึอีกสัก สามสี่ คลิปแล้วกันคลิปเขามันสั้นนะครับ คลิปนาทีกว่าๆ แกนปีศาจอ่าไอแกนปีศาจนี่น่าจะเป็นพวกพูดคุยกันนะเพราะฉะนั้น ผมฟังไม่รู้เรื่องอ่ะผ่านนะครับแกนปีศาจ เพลงยอดนิยม เอ็ม วี
熱すぎの歌、ミリボルト。
อ่าฮะ อืม
夏も本番仕事なんかやってらんないや。太陽目が覚めて雲一つ
<laughs>
やりたいことやりたい最高の夏休み。でも暑すぎる。やりたいことは家でできるし、コミケ今年は参加なし、海も祭りも行かないし、クソ暑いだけ。
อืม เป็นเรื่องเป็นราวดีนะครับ ผมเริ่มอยากฟังญี่ปุ่นเป็นแล้วนะครับเพราะช่องนี้นะเนี่ย <laughs> โอเคอีกสักอัน ขอฮาๆนะเหมือนคลิปแรกๆอ่ะ ขอฮาๆอีกสักคลิปสิ อืม อืมอืม อืมอืม อืม <laughs> เพื่ออะไรวะ โอเค ขอหยิบสมองเข้ามาใส่หัวคืนก่อนนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนลิงก์ช่องเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อใครอยากเข้าไปเสพ ก็เป็นยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นนะครับ ชื่อช่องแปลเป็นภาษาไทยว่ากาลาแม กาลาแมภาษาญี่ปุ่นคืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวอยากรู้แม่ทำไมผมเป็นคนขี้อยากรู้แบบนี้ อ่าฮะ ก๊อปปี้ อ่า ค้น Google อืม รู้สึกว่ามันจะเป็นพี่แมวเขาอย่างเดียวเลยนะเนี่ย อืม มันไม่ใช่กะละแมหรอกเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชม รับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ฮู้ <laughs> ฮู้